นะครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทาง ช่อง YouTube จตุรงค์ การเกษตร นี่เบิ้งอ้อยที่เขาไถมือนั่นน้องเขาสิปลูก เดี๋ยวทีมงานเพิ่นกินเขาอยู่ ลุงคุณก็พยายามเพิ่นกินเขาอยู่ ลุงคุณเพิ่นไปฟ้อนหมู่บ้านนี่ ไปงัดขึ้นมาจากที่นอน <laughs>
แม่เรา
นี่ก็เขากินอยู่กันอย่างนี้เลยครับ ซ่องมี ความหวังอยู่เห็นอ้อยเห็นพันอ้อยโอ้ยเขาปลูกอยู่บนท้องครับบ่มีความหวัง มันกล่อมอันนี้ยังได้อยู่นี่พยายามนี่ ได้อยู่ครับนี่อ้อยเอามาจากตรงนี้แหละนี่น้องปลูกไว้ ขอนแก่นซีกับมีได้เฮ้ย นี่นะครับพันอ้อยเอาอ้อยตุลาเนาะยังพยายามเนาะมาปลูกเนาะ ก็สิบ่ได้ปลูกบนป่า <laughs> สิบ่ได้ตัดที่เหลือก็ส่งโควต้าครับเดี๋ยวโรงงานเปิดหีบเดี๋ยวอันนี้เล่มเอากัน นี่นะครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์ การเกษตรครับ มาเบิ่งรถไถใหญ่ๆครับ ภารกิจของ M9540 ครับ ปลูกไม่เร็วนะครับ ล่องกลางสีกำลังดี เนี่ยไม่ยาวไม่สั้น นะครับ หลังจากที่เราไถดะไถพรวนไถลงริปเปอร์ลงอย่างเรียบร้อย ตีดินลง1,600นะครับ นี่ตอนปลูกนะครับ วิธีการปลูกนี่คือ ไม่ใช่แบบดั้งเดิมนะครับแบบดั้งเดิมนี่ก็คือคนปลูก นะครับยกร่องขึ้นมานะครับแล้วก็ เอาคนแบกพันอ้อยนะครับไปวางตามร่องต่างๆนะครับ แล้วก็กระจายภาษาอีสานเอิ้นยายไปวางทีละลำทีละมัด ทีละลำสองลำ นะครับ ถอยขึ้นไปให้อย่างน้อบัดนี้เนาะ ไปซ่อมหัวร่องใหม่บ่เหรอ โอนบ่ตรงกัน พอวางเป็นท่อนๆเป็นลำเอามันเอาลำอ้อยเนี่ยวางต่อกันนะครับ ก็จะสับเป็นท่อนๆเอามีดคนเดินตามร่องเอามีดสับท่อนอ้อยให้ขาดจากกันเป็นท่อนๆนะครับท่อนละประมาณสัก30 ถึง 45 เซนติเมตรนะครับ จากนั้นก็โรยด้วย ปุ๋ยตามสูตรต่างๆแล้วแต่กำลังทรัพย์ 16 8 8 15 15 หรือว่าสูตรหนักๆว่ากันไปนะครับ แล้วก็ไถกลบด้วยรถไถหรือว่าควายนี่คือแบบดั้งเดิมนะครับรถไถเดินตามนะ ข้อดีแต่ละด้านมันก็มีนะครับ แบบนั้นก็ประหยัดท่อนพัน เขาเรียกแบบดั้งเดิมนะครับ ส่วนนี้วิวัฒนาการขึ้นมาอีกก็คือใช้รถไถหน้ากากปัญหาแรงงานนะครับ วิธีแบบดั้งเดิมจะใช้คนเยอะครับแล้วก็ จ้างเหมาใส่คนหลายนะครับ10 คน 20 คน แต่ว่าแบบนี้3 คนจบเลยครับ ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆเฒ่าแก่ไร่อ้อยเขาถึงนิยมใช้ตัวนี้นะครับ เครื่องปลูกแบบนี้ก็เรียกเครื่องปลูกอ้อยสับท่อนแบบแนวตั้งนะครับ มีอีกแบบหนึ่งแบบแนวนอนที่เคยลงสู่จอไปแล้วแต่ว่าเครื่องแบบนั้นนะครับได้ศูนย์ เขาก็จะไม่ใช้กันแล้วนะครับ ก็มานิยมแบบนี้นะครับแบบแนวตั้งเลยนะครับ ที่ส่งอยากเปลืองพันอ้อยเนี่ยอยู่ได้พี่น้อง นะครับ นานๆมันถึงจะได้ มาบรรจบกันนะครับ กับ ไร่แปลงใหญ่นะครับ มื้อนี้ก็เลยบ่ได้เกี่ยวเขาพี่น้องหยุดพักงาน มันธุรกิจหลายพอด <laughs> นะครับมันการปลูกแบบนี้นะครับมันทำให้เราประหยัดเวลาและแรงงานได้มากนะครับ คนแค่3 คนก็เฮ็ดได้ที่เป็นพันไร่หมดละพี่น้อง แต่ปัญหามันคือว่า มันมีแต่ละรุ่นแต่ละขนาดตามกำลังของรถนะครับ เครื่องปลูกตัวนี้มันซื้อมาโดนแล้วนะครับเอาไปลาก MU55 ส่วนหนึ่งมันลากบ่ไหวพี่น้อง เลยต้องไปเอารถไถใหญ่ๆอย่าง M95 หรือ108มาใส่ครับ กลับครับ แต่ก่อนเครื่องปลูกตัวนี้ใช้กับฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดนี่ลาก คักอยู่พี่น้องรถไถฟอร์ดเนี่ย เดี๋ยวเติมพันหน่อย ไอ้ว่าพันอ้อยพ่อ <laughs> เอ้ยส่งลุงส่งเปลืองได้ป่ะเนี่ย
บอกว่าเนี่ย
เออ โว้ บ่พ่อว่าตรงไหนเดี๋ยวตัดเติมมาไอ้ว่า
เหี่ยวข้าวแล้ว
เอาเลือกเอาแต่มองโน่นกันอะไรตัว
เรียน
เพราะว่า ไอ้ตรงที่มันเป็นทางน้ำไหลเนี่ยมันยังไม่ปลูกนะครับต้องรอให้มันแห้งเหมือนอย่างสูตรที่เคยถ่ายให้ดูตั้งนานแล้วนะครับ ไอ้นั่น เดี๋ยวมันจะบ่เกิดมันต้องปลูกตรงแห้งๆไว้นี่ก่อน เป็นพันธุ์อ้อยขอนแก่น3ครับ ได้เกาจับย่นขึ้นไปนี่มันย่นไปเดี๋ยวมันสูงพี่น้อง อ้อยเสียอินเมื่อเฮือนแปลงข้างๆเขาเห็นไหม อันข้างหน้าอันข้างบ้านอาชิตเห็นไหม โอ้สูงแต่ว่า
งามครับ
เราพักแล้วเรามาปลูก
มันหักครอบหัวเลย
เราเว้นไปอยู่ได้ตอนไอไปไทย นะครับก็จะขนขึ้นใส่ ไอ้อย่างเงี้ยนะครับ มันข้อดีของเครื่องปลูกนี่มันคือมันพัฒวิวัฒนาการมา อย่างยาวนานแหละครับพี่น้อง ก็มันตกผลึกแล้ว ของไรเจ้าใหญ่เพิ่นใส่ของดีครับ NKS ปลูกใส่กันก็บ่ได้ต่างกันดอกหว่า ของเฮาก็เกิดดีคือกันแหละ ไอ้ก็แล้วผมตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นนำคนขับหรือว่ามันเป็นนำหยัง ผมไปเบิ่งมันก็บ่ได้เกิดเด้พี่น้องบ่ได้งอกดีเด้ อะไรเอาคลิปนี้เอาสำเร็จเดี๋ยวเบิ่งลุงเล่านั่นกัน